ในที่สุดหลังจากถูกเสนอและอยู่ในสภามาหลายรัฐบาล เมื่อวานนี้ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองห้าหกแปด ที่ประชุมสภาได้ผ่านร่างกฎหมายพระราชบัญญัติบริหารจัดการเพื่ออากาศสะอาดในวาระที่ สาม ด้วยคะแนนเสียงเห็นด้วย สามร้อยเก้า เสียง แล้วขั้นต่อไปจะเป็นอย่างไร เราจะมีกฎหมายนี้ก่อนฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มารอบใหม่หรือไม่ ถือว่าร่างพรบนี้อยู่ในการพิจารณาชั้นสภาผู้แทนราษฎรยาวนานถึง หนึ่ง ปี เก้า เดือน นับตั้งแต่สภารับหลักการวาระหนึ่งเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และนับเป็นเวลานานกว่า ห้า ปีตั้งแต่มีการลงชื่อโดยประชาชนเสนอกฎหมายครั้งแรกในปี สองห้าหกสาม สำหรับขั้นต่อไปคือการส่งร่างนี้ให้สวพิจารณาอีก สาม วาระภายใน สามสิบ วัน แต่ขยายได้ไม่เกินอีก สามสิบ วัน แต่การประชุมสมัยนี้จะปิดลงในวันที่ สามสิบ ตุลาคมนี้ ร่างกฎหมายนี้จึงต้องนำไปพิจารณาในสมัยประชุมหน้าที่จะเปิดในวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือในอีกเกือบ สอง เดือนข้างหน้า ทำให้เมื่อมีการถามว่ามีโอกาสไหมที่ร่างพรบนี้จะประกาศใช้ก่อนฝุ่นระลอกใหม่ที่มักมาในช่วงหน้าหนาวหรือตั้งแต่เดือนธันวาคมถึงมกราคมที่จะถึงนี้ ก็เรียกได้ว่าการพิจารณาของสวนั้นจะเป็นไปพร้อมๆกับการเกิดฝุ่น ซึ่งหากผ่านได้ในช่วงนี้ก็จะเป็นหมุดหมายอันดีต่อการแก้ปัญหา แต่ถึงอย่างนั้นในการพิจารณาของสวนั้นก็ยังต้องจับตาว่าสวและกรรมาธิการสวจะมีการแก้ไขเนื้อหาในกฎหมายอีกหรือไม่ เนื่องจากร่างกฎหมายฉบับนี้มีจำนวนมากกว่า หนึ่งร้อย มาตรา และหากมีการแก้ไขก็ต้องส่งกลับไปให้สสพิจารณาอีกว่าเห็นชอบกับการแก้ไขหรือไม่ และเมื่อเห็นชอบนายกจึงสามารถทูลเกล้าและรอการประกาศเป็นกฎหมายได้ แต่อีกหนึ่งประเด็นที่ต้องจับตาและลุ้นกันก็คือสัญญาณของการยุบสภา ซึ่งหากเกิดการยุบสภาในระหว่างกระบวนการพิจารณายังไม่เสร็จร่างกฎหมายก็จะตกไปแล้วร่างนี้มีเนื้อหาอะไรบ้าง จะทำให้เมืองปลอดฝุ่นอากาศสะอาดได้อย่างไร พรบนี้เป็นฉบับบูรณาการร่างทั้งหมด เจ็ด ฉบับของพรรคต่างๆและภาคประชาชน โดยเนื้อหาสำคัญจะมีการลงโทษชัดเจนแก่ผู้ก่อมลพิษ โดยยึดหลักการผู้ก่อมลพิษต้องเป็นผู้จ่าย พร้อมมาตรการจูงใจการปรับพฤติกรรม มีการเข้าถึงข้อมูลต่างๆร่วมกัน รวมถึงชื่อของผู้ก่อมลพิษและผลิตภัณฑ์ที่เป็นต้นเหตุจะถูกเปิดเผยด้วย ทั้งมีการกำหนดกลุ่มเปราะบาง เช่นผู้สูงอายุ เด็ก และผู้ป่วยเรื้อรังที่ได้รับผลกระทบที่จะได้รับสิทธิชดเชยเยียวยา รักษาและตรวจสุขภาพฟรีกับโรงพยาบาลรัฐ การกระจายอำนาจให้นายกอบจ.ซึ่งมาจากการเลือกตั้งของประชาชนเป็นประธานกรรมการอากาศสะอาดจังหวัด และมีอำนาจสั่งตรวจสอบแก้ปัญหาในพื้นที่ ไปถึงจะมีกองทุนอากาศสะอาดที่ส่วนหนึ่งเป็นค่าธรรมเนียมจากผู้ก่อมลพิษ สามารถนำเงินไปใช้เยียวยาและใช้แก้ปัญหาฝุ่น โดยลดขั้นตอนการเบิกจ่ายตามระบบราชการด้วย